เออแล้วไม่ได้ดู
เอาละครับเกมเริ่มนะครับ ต้องขออภัยนะครับผิดพลาดทางเทคนิคนะครับเราไม่สามารถ ไลฟ์ไปในเพจได้นะครับเราก็ จะใช้เป็นการแคสนะครับเดี๋ยวเราเอาลงให้ดู ในวันถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้เป็นรอบชิงนะครับมี5ทีมที่เข้ารอบมาได้นะครับอ่ะ ทำไมทีมนี้มี1คนนะครับ เฮ้ยหายไป1คนนะครับอ๋อเข้ามาแล้วนะครับเข้ามาแล้ว โอเอมาค่ะผมรอมาดูตัวเต็งนะครับ ตัวเต็งจะอยู่ที่ทีมนี้นะครับ ทีมของอนันต์นะครับทีมของคณะกรรมการของเรานี่เอง ใช่ครับผม
ก็ดูแอปเปิลยิงกันเดือดๆเลย
นะครับ ยิงกันเดือดๆใช่ไหมวันนี้อยู่กับ คุณเบียร์นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Free Fire นะครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าทีมไหนตัวเต็งเนาะ
ทีมผม
เอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับ ไม่มา <laughs> เมื่อกี้ไปเช็ค ระบบถ่ายทอดสดนะครับยังไม่มา
แบบนั้นลูก
เกมเริ่มแล้วนะครับโอ้อยู่บนเครื่องเต็มเลยนะครับตอนนี้ใช่ไหม คุณเบียร์ เขาจะโดดตอนไหนเนี่ยยังไม่มีใครโดดใช่ไหม
ดูแล้ว
นี่โดดแล้วนะครับ เราเปลี่ยนมุมไม่ได้เพราะว่าตอนนี้เรากำลังดู
ดูข้างล่างเลย
ไฟเตอรี่นะครับไฟเตอรี่นี่คือครูพี่มน ครูพี่มนโดดแล้วนะครับ ชุดสวย ไปดู จ่าฝูงกันครับจ่าฝูงในรอบ คัดเลือกนะครับมาดูว่ารอบชิงเนี่ยเขาจะอยู่ในอันดับที่1ได้ไหมนะครับ
ดูนูเอิญ
หนูเอ๋อ
อืม
ทำไมต้องโฟกัสคนนี้เป็นพิเศษ
อะไร
นะหนูเอ๋อคือใครครับหนูเอ๋อ
พี่ปา
พี่ปาล์มนะครับ
แฟนอภิรักษ์
โอ้ พี่ปาล์มโดดลงมาแล้วนะครับ ชึบดู ตอนนี้ช่วงนี้กำลังฟาร์มของกันอยู่ใช่ไหม
เออ
เฮ้ยเขารู้ได้ไงว่าครูดูอยู่นะครับมี
มันขึ้นดู
ส่งจุ๊บส่งอะไรมาด้วยนะครับ แฝดนรกนะแฝดนรกค่าเยอะนะ เนี่ยที่แล้วนะครับ นี่ตัวเต็งคนนี้ฆ่าไป9หรือเปล่าเนี่ยที่แล้ว
แหวน
อันนี้น่าจะเป็นคุณรัชนนท์นะนี่คุณตี DGTE 1999 ยังไม่ยิงกันเลยเนาะ ไม่ได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงปืน
ยังไม่ได้ยินข้างนอก
ยังใช่ไหมครับ เช็คระบบ OBS ก่อนครับกันพลาด อ่ะไลฟ์สดมาแล้วนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ
หน้าจอครับ ไป OBS แล้วก็ไปสลับฉาก ไป
คือ
สองตรง
สลับมาแล้วสลับมาแล้วนะครับ ก็ขออภัยนะครับที่มาช้านะฮะคนที่รับชมทางเพจนะครับแต่เราก็มาแล้วนะครับ เอาละเรามาดูกันครับ คุณตีนะมีส่งจุ๊บให้กับคนดูด้วยนะครับ
ดูคนอื่นดู
ดู
อันแรก
ใครครับดูใครครับคุณเบียร์ ดูทีม
อันแรกเลย
นอนโอเอ นี่นะครับ
เจอคนแล้ว
ไหนก็ทีมเดียวกันไม่ใช่
เขาจะเจอคนนั้น
อ๋อเขาจะเจอคนแล้วนะครับ
เขายิงกันแล้วนะ
ไหน
คนบ้านน่ะดูไปดูอีกคนนึง
ใครทีมไหนคุณ
น้องเพื่อนอะไร
น้องเฟิร์สโอ้น้องเฟิร์สยิงกันแล้ว โอ้คุณเบียร์สุดยอด ดีดีดีนะครับคุณเบียร์อยู่ตรงนี้ถือว่าช่วยได้เยอะเลย
ผมมองเห็นครับ
โอ้สุดยอดสายตาเฉียบขาดนะครับเป็นครูยังไม่รู้เลยนะว่าใครยิงกันตรงไหนนะครับ โอ้คุณเฟิร์สไปแล้วสองพาไปแล้วสอง หายไปแล้ว
บักโจ
โจ้ยทีมของคุณ
บีเอ็ม อันนี้อภิรักษ์กับ จิงโจ้
ทีทัศน์ใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
ตายแล้ว
หายไปแล้วสองนะครับ ก็โดนน้องเฟิร์สเนาะจัดการไป ถือว่าได้ทักษะนะครับเขาเล่นกันอย่างนี้นี่เอง มีการยิงกันรัวๆใครเนาะยิงกัน แสนนรกยัง เป็นไงครับในเพจ มี กระตุกไหมครับ
ดูใส่กันแล้ว
ใส่กันแล้วตรงไหนฮะตรงไหน
ข้างบนหรือเปล่า
ใครใครใคร
ข้างบนหรือเปล่า
ใครใคร ใครไล่ดูไล่ดูทีละคนใคร ใครโอ้คนนี้อยู่ในถังแฝนนรกอยู่ในออกถังแล้ว โอ้ยชุดแต่ละชุดเนี่ยดู โอ้ยน่ารักจริงๆนะครับ
ใครยิงกันเมื่อกี้
ดู อันนี้ทีมไดโนเสาร์ดิ ใครยิงกันครับ ยังไม่มีใครยังไม่มีใครครับ
โอ้ยมาค่ะ
เอมาค่ะ มีครูพิมลนะครับครูพิมลจดจดจ้องจ้องอยู่
อะไรประมาณนั้นเลย
อันนี้คือ พี่พัฒสอนนะครับพี่พัฒสอน ผู้ชุดแต่ละตัวเนาะสวยเนาะ
แค่ยิงกันคือ
อันนี้พี่แบน ค่อนข้างที่จะหากันยากนะครับเนื่องจากว่า
แมปใหญ่คนน้อย
แมปใหญ่และทีมน้อยใช่ไหมครับ คนน้อยอู้นี่ คนนี้อยู่บนเขานะ
โอ้ย
เฮ้ย ตกใจนะชนะโอ้โหคุณมาหลอกคนดูไม่ได้นะ <laughs> ใครนี่ <laughs> แม่ตกใจหมดคือครูยังไม่รู้อะไรเลยเนี่ย ครูก็นึกว่าชนะแล้วนะ ไหน
ลงชาร์จแบต ชาร์จแบตมันเที่ยวที่ไหน มันมีเรื่องเธอ ดิ
ไลฟ์สดครับไลฟ์สดอยู่นะครับตอน
มันบาง
นี้มีคนดูอยู่กี่คนไม่รู้คุณ
ดู
นั่ง
คุณดูคนได้ดู
ดูไลฟ์สดในเพจสิครับ
คุณน้องเราเองดู
นอนโอเอนี่ไงนอนโอเอ
เขายิงกันอย่าง
เขายิงกันยังน้องฟุตนี่ ยังอยู่ในบ้านกันอยู่ครับ ทันสกอยอุ้ยทันสกอยโดนเมื่อกี้โดนเลือดอ๋อโดดใช่ไหมโดดลงมา
คือนี้แน่เลยนะ
เลือด <laughs> เพจโรงเรียนเหมือนกันครับ อันนี้คือสรวิทย์ไหมคนนี้
ไม่รู้
ไม่รู้นะครับ เมกาลอนดอนเมกาโลดอน อ๋อ มีนั่งชมวิวสบายใจนะฮันนะฮันนะ รู้แม่ เอาไปดูโอ้โหนะครับ
ป่า ป่าป่า
นี่คือตัวเต็งนะฮะตัวเต็งของรอบเมื่อกี้ ฆ่าไป9นี่ขับรถชิวๆเลยนะรอบนี้ ขับรถชิวๆไปดูแฝดนรกบ้างครับชุดไดโนเสาร์ ครับยังไงครับดูได้ไหมในเพจโรงเรียนของท่านวิทยาคม เชิญนี้ ปั๊บดูครับตรงนี้ นะครับ
ว่ามันติดตั้งนานแล้วดิ
ติดตั้งนานแล้วเหรอครับ เอาละพลังไง ยังไม่ยิงกันเนาะต้องรอให้วงบีบเข้ามาใกล้ๆก่อนเนาะใช่ไหมครับ เกมค่อนข้างที่จะ
ก็ลองกดดูในวงดูแผนที่หน่อย
ยังไง
บาซิเลียมีแน่ทั่ว
ตรงไหนครับตรงไหนคิดว่ามี
เนี่ยบาซิเลียเนี่ย
บาซิเลียคิดว่าใครอยู่ตรงนี้
มันไม่ยิงกัน
อ๋อยิงกันแน่ ในแดนกลางๆตรงนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยววงจะบีบเข้ามานะครับตอนนี้วงเริ่มบีบแล้ว เขตปลอดภัยลดลงแล้วนะครับ
คุณดูเรื่อยๆเลย ดูคนละทีมเลยนะ
โอเอ โอเอมาค่ะ
ดูคนหนึ่งในทีม
เสียงได้ไหมครับเสียง
สวัสดีครับผมครับ
มีใครยิงกันแล้วมีใครยิงกันแล้ว
ดูต้นนอนโอเอดู
อุ้ยอันนี้ไปแล้วนี่อ๋อไปตั้งนานแล้วนะครับ ยังเอาชีวิตรอดมาได้เว้ย
ต้นนอนโอเอดู
นอนโอเอ ไหนนอนโอเอ
ข้างบนนั่นแหละอันที่หนึ่งอ่ะ
ล่ะ นี่ใช่ไหมครับปั๊บ
ดู เหมือน
อุ้ย
บีบ
โดนอวงบีบทันไหมนี่ ทันไหม
ดูเฟิร์สเบอร์อะไร
โอ้เลือดลงช้า
ไม่ใช่ อันนี้โอเอมาค่ะ
ยังอยู่ครบยังอยู่ครบ
ขาสอง
วิ่งเล่นๆไปก่อนนะครับวิ่งเล่นๆไปก่อน สำหรับใครที่เข้ามาดูเกมรอบชิงนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับว่าทีมไหนจะ ชนะนะครับ ทีมไหนจะอันดับ1อันดับ2อันดับ3นะครับทีมที่ได้อันดับ1นะครับเราก็จะมีรางวัลให้นะครับอาจจะมอบในสัปดาห์ถัดไป หลังจากจบซีซั่นนี้นะครับเตรียมไว้เลยนะครับซีซั่นหน้า ROV นะครับ เป็นกิจกรรมที่นำมาให้นักเรียนได้มีเวทีในการแสดงออกนะครับ ROV ถามว่าครูก็ไม่ค่อยถนัดในเกมนี้นะครับก็มีผู้เชี่ยวชาญอย่างนักเรียนนะครับมาคอยให้ความรู้นะครับ ใช่ครับ
วางนักเรียน อุ้ยแล้ว
จริงกันแล้วตรงไหนฮะ
นั่นแหละนั่นแหละเห็นไหมฝั่งเขาอ่ะ
ฝั่งเขา
เอาแล้วเอาแล้ว
นะฮะอุ้ย
ภูเขาว่าเรียบร้อย
ใครโดน เฮ้ยโดนเหมือนกันโดนเหมือนกันใคร
ลืม เอายิงแล้วยิงแล้วอุ้ย
ดูในบ้านอู้
ไอทีมไหน
นอนโอเอ
นี่ทีมตัวเต็งของครูน่ะ
นี่ไง
ทีม
ทีมนี้ครูพี่มนต์หมอบอยู่ครูพี่มนต์หมอบอยู่ นี่จะวิ่งเข้ามาจะวิ่งเข้ามา เอาชัวร์ เป็นไงโอ้เอาชัวร์นะวิ่งเข้ามาเรียบร้อยเลย
ทีโอเอมาก
อันนี้เหลือ2ครับเหลือ 2
ทีมน้องโอเอเขาเอาจริงแล้วนี่
ใช่ไหมเอาจริงแล้วใช่ไหมครับ
เขาฆ่าได้คนละสองแล้วนะ
อู้ขาดได้2แล้วนะครับ เป็นไงครับสัญญาณภาพสัญญาณเสียง
มันยังไม่ผ่านมันจะฆ่า มันเชื่อม กัน
ทำไมมันขึ้นมาช้าเนี่ยเขายิงกันข้างในแล้วนะครับ
มันก็ยังแต่
<laughs> เอาละฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะ เอาลงให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสามารถ ติดตามได้นะครับในช่องทาง YouTube ห้องเรียนครูกั้งนะครับ เดี๋ยวเอาลงไว้ให้ดูนะครับไม่ตัดเลยนะครับคลิปนี้ ยาวๆไปเลย
เขายิงกันแล้วเห็นไหม
เขายิงกันแล้วเห็นไหม
ดูที่ดู เขายิงกันตรงไหน
ยิงกันตรงไหนครับคุณเบียร์
ไปสิ
วงบีบเข้ามาแล้วครับ แสดงว่าคนอยู่ในนี้เยอะใช่ไหม มันก็เลย
กูก็เลื่อนดู
บีบ
ทีมละคนนะ
ทีมนี้ยังอยู่ครบยังไม่ได้คิวนะ
เฮ้ยลูกกดแผนที่ดู ทีมพวกนั้นอยู่ตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ใส่กันกันเลย
ตัวนี้อยู่นี่เนาะ ดูจะเจอกันไหม สี่
คุณดูอีกทีม
นี่เหลือสอง ผมรอ
อันนี้
ครับผม
บราซิเลีย ดูน้องน้อยนี่เขาจะใส่กัน
ยังอยู่ครบ
เขามาถึงบราซิเลียนี่บราซิเลีย
ก้อยเนี่ยแหละ
อาเอก
ถึงเวลารวมแล้วนะครับ เกมก็ค่อนข้างที่จะ
ตึง
ตึงยืดเยื้อนะฮะ
สักนิดนึง เฮ้ยพวกนั้นอยู่ข้างล่าง
ใครอยู่ข้างล่างครับ
พวกที่ดู
นี่แหละครับ แฝงนรกแฝงนรกยิงกันครับ
ลูก
ยิงกันตรงไหน
น้องเอดู เขาเจอยัง
ยังครับคิดว่าจะเจอกันไหมทีมนี้อยู่ โอ้เจอแล้ววงแคบแล้วอยู่กลางวง
อยู่กลางวง ดูเจอแล้วคนนี้อะไรจะยิงนี่ เอาแล้วเอาแล้ว
ใครยิงใครยิงใครยิง
เอาแล้ว
ไหน ตรงไหนใครยิงนี่
เห็นไหมหนูเขาถือปืน
ทีมไหนนี่
ดูน้องโอเอน่ะน้องโอเอน้องโอเอ
นี่ไงน้องนี่นี่
ดูเขา
โอ้ตอนนี้อยู่กับกองเชียร์น้องโอเอ
วิ่งใส่กันนั่นน่ะนู่นนี่นั่น
เอา
ดูคน
ดูใคร
ดูเบอร์สาม
เบอร์3ของใคร ทันสกอย ทันสกอยก็อยู่กันอย่างนี้นี่
เดี๋ยวเขาจะใส่กัน
เอาดูสิ
เขาดูอีกฝั่งนึงเอาให้ทีมไทย
ทีมใครทีมนี้บอกใช่ไหมครับ
เอาทีมนี้ครับ
เอาละ ดูเกมตึงเกมตึงสองทีมนี้นะครับ
ยิง แล้วก็ลง
ใครนี่ใครนี่ใครนี่ทันสกอย ยัง ดูโดนหมอบไหมหมอบไหม ไอ้วอลมาทันเอา
ลูกฟาวค่ะ ดูพี่ตีเนี่ยเขาเล่นปืน ดูห้ามเล่นปืนอ่ะ
นะครับ M79
กับอะไรเพื่อน
M79 อย่างเดียวครับ
คุณตีน่ะ เขาเล่นปืนอะไร
โอเค ใช้ปืนอะไร
แฟนนะลูกอะ
แต่นรกหมอบแล้วนี่
ไปเล่นกับทีม
ไปแล้วนะครับแต่นรกไปแล้ว แต่นรกไปแล้วนะครับ
เออ
โอ้
เอา
เอาหมอบอ่ะตัวนี้หมอบนะครับ มีชุบ
ดูหมอดูดีเลย ยิงกันแล้ว
ยังหากันไม่เจอลองดูทีมเดือดทีมนี้เดือดนะครับ
เฮ้ยแล้ว
อ๋อ
อยากรู้แล้ว ไม่หนัก
ครับ
เขาวิ่งออกมาแล้ว
เขาวิ่งเข้าวงใช่ไหมวิ่งเข้าวงไหม
เรียบร้อย
เฮ้ยเรียบร้อย ไอ้หมอบไปแล้ว ผู้ทีทัศน์ยังเหลือเนาะผมรอโอเอมาค่ะอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะครับทีมของ ครูพี่มนนะครับทีมของจิตรายังเหลือ
มวนอะไร
วงบีบเข้ามาแล้วตอนเนี้ยครูก็ต้องเร่งรีบเหมือนกันนะครูก็ลุ้นให้เกมจบเร็วๆครูมีประชุมนะ ที่เหลือเดี๋ยว เราไปรวมข้างล่างก่อนนะครับ
ดู
ทีมไหน
เล็กนี่นะเขาใส่กันแล้วใส่ยับเลยนะ เขาจะใส่พวกครูพี่มนนั่นนี่ ดูเด้อ มา จะมาแบบนี้ มาแล้วนี่
เอาละฮะมี ไม่รู้นะกติกาก็คือห้ามใช้ M79 นะครับเราก็ไม่รู้ว่าใช่ฮะ
อย่างเดียวเลย
ครับ ใครใช้โคโน่ฮะ คุณตีอ๋อครับน่าจะ อาจจะตามกติกานะครับตามกติกาไปเดี๋ยวพวกเราไปรวมก่อนครับไปรวมข้างล่างกันก่อนเนาะ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเกมใกล้จบแล้วนะครับเกมใกล้จบแล้ว โอเคคุณเดียขอบคุณมากนะครับเกมใกล้จบแล้ว
ยังจบ
ยังไม่จบเหรอ
ดูเขาบวกกันก่อน
เหลือทีมไหนเนี่ย
ผมร้อน
นี่ไง
ไม่มาค่ะ
โอ้ยมาเขาโอ้ยจัดไปหนึ่งนะครับ
ลูกจุย
เฮ้ยทีมนี้ยังเหลือสามแล้วนี่ยังเหลือสาม
นี่ทีมพี่แบง
ใช่ครับแต่ทีมนี้ยังครบทีมเลยเนาะ
ทีนี้เขา
โอ้แน่นอนอ่ะทีมนี้
โหดมาก
มาโหดมากเลย มาดูกันไม่แน่ฮะ
ใส่กันตอนนี้แหละเห็นแล้วข้างบนน่ะ ข้างบนก้อนหินตัวนึง
ข้างบนก้อนหินใคร
หายบอลแล้วเอา เขาคืนเลย
นี่ไงเราดูสอยอยู่เนี่ยสอยกำลัง อุ้ยหมอบไปแล้ว
ทีมผมหล่อ ทีม
โอ้ย
ตะวันรักชาติ
โอ้ไปแล้วเนี่ย ฝั่งนั้นก็ฝั่งนั้นใครฝั่งนั้นใคร
ตอนนั้นใคร
ตอนนั้น
นี่เหรอ
นี่ครับ
ไม่
นี่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้นี่ไงนี่ไง อันนั้น
อันนี้เลย
นะทีมคณะกรรมการ มาดูกัน
เอาแล้วเอาแล้วเอาดาว
เอาละ
นี่ทีมผม ครับ
<laughs>
คุณทำสกอยทำสกอย ทำสกอย
ท่านสกอยท่านสกอย
เออ
ท่านสกอยอู้โดน
ทำสกอยโดนโดนโดน
ไหนโดนไหน
โดนข้างบนข้างบน
อุ้ยวงบีบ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 
แตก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 
บีบออกจากบ้านไม่ได้อุ้ย
แตก
โอ
เหลือคนเดียวแล้ว
้แน่นอนไม่เหลือสองนี่
คนเดียวเขาดาวแล้ว
โอ้ดาวแล้วนะครับ
ทำสกอยคนเดียว
เอาละทีมนี้เหลือท่านสกอยคนเดียว เฮ้ย
แตกแตกแตกวงแตกวงเรียบร้อย ลูกทีมไหนชนะ ยัง
ยังโอ้ เรียบร้อยครับ
ทีมไหนนี่
ทีมพี่แบนทีมพี่แบน
ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ใช่ไหมครู
ครับผมทีมพี่แบนนี่ไงทีมนี้
คุณดูชื่อหน่อย
คุณหลอนนี่ไงมาแล้วนะครับ
อ๋อ
โอ้โหจัดกันไปครับจบเกมกันไปนะครับสำหรับเกมนี้
ที่หนึ่ง
ก็ต้องขอ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามารับชมสำหรับรอบชิงก็จบไปตามสกอร์นี้ครับ1 2 3นะครับ เดี๋ยวครูต้องขอตัวไปประชุมก่อนนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ